ภายในงานคณะเจ้าภาพนำโดยพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิว คุณสุวพร คุณปรินตพัฒน์ และคุณอมรวิริยพันธ์ พร้อมคณะบริษัทเมืองโบราณได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณ ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้แปรแถวเวียนประทักษิณด้วยความสงบ พร้อมที่จะเข้าพิธีบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสมณคุณ เจ้าคณะตำบลท้ายบ้าน เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล เป็นพระอุปัชฌาย์ในครั้งนี้ โดยในพิธีบรรพชานาคธรรมทายาทได้กล่าวขอบรรพชา จากนั้นผู้แทนนาคธรรมทายาทได้เข้าคล้องอังสะจากพระอาจารย์ และได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ ผ้าแห่งธงชัยพระอรหันต์ ด้วยผู้ครองผ้ากาสาวพัสตร์นี้คือผู้ประกาศตน หรือชูธงที่จะมุ่งดำเนินไปสู่ความเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ซึ่งนาคธรรมทายาททุกท่านต่างมีความตั้งใจที่จะบรรพชาขอสรณคมและศีลจากพระอุปัชฌาย์ด้วยความตั้งมั่น ที่จะยกตนขึ้นเป็นสามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ มุ่งไปสู่การฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ศึกษาพระธรรมคำสอนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเตรียมความพร้อมในการอุปสมบท ยกตนขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาต่อไป สำหรับการบรรพชาของนาคธรรมทายาทในครั้งนี้ ทางโครงการได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นำความปลื้มปิติใจให้เกิดขึ้นแก่นาคธรรมทายาทและคณะเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่ง และในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพ รวมทั้งผู้นำบุญในจังหวัดสมุทรปราการที่เดินทางมาร่วมบรรพชา ร่วมพิธีบรรพชาในครั้งนี้ เราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ผมก็ขออนุโมทนาบุญ พระคุณเจ้าของวัดพระธรรมกาย ได้มีฉันทามติพร้อมต้องกันว่าให้มีการอุปสมบทหมู่พระภิกษุจำนวน สามสิบสาม รูป เป็นบวชเณรขณะนี้กำลังไปครองจีวรอยู่ เมื่อบวชเณรแล้วก็จะจะมีการบรรพชาเป็นพระภิกษุในตอนบ่ายในวันนี้ ซึ่งพิธีต่างๆจะจบสิ้นในวันนี้ทั้งทั้ง สามสิบสาม รูป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพิธีนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้มีคุณ สุนทรีนะพร้อมคณะแล้วก็พระวัดพระธรรมกายนะทุกๆพระองค์ซึ่งพระพระอาจารย์ทุกๆพระองค์ได้ให้ความเมตตากับเมืองโบราณนะให้มาและมาซึ่งมาใช้สถานที่นี้การจัดการทั้งหมดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะก็ด้วยทีมเวิร์กทีมเวิร์กแล้วก็การประสานงานอย่างดีเลิศของทีมพระธรรมกาย
พอวันนี้เห็นภาพความสำเร็จนะคะ ที่พระท่านมารวมตัว แล้วก็ตั้งใจมาบวชอย่างเต็มที่ฝึกตนนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าบางองค์ไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน แต่พอมาเข้าโครงการก็มาฝึกตัว มาเข้าสมาธิ แล้วก็มาทำทุกอย่างอยู่ในกรอบระเบียบ ก็เห็นแล้วปลื้มมากเลย และยิ่งวันนี้ท่าน อ่า บรรพชาเป็นสามเณรวันแรกนะ เห็นท่านเป็นระบบระเบียบเรียบร้อย จากตอนแรกที่เราเจอกับตอนนี้แตกต่างกันมากเลยค่ะ ปลื้มมากเลย รู้สึกหายเหนื่อยเลยค่ะ ที่เราช่วยกันดูแลทั้งทีมนะคะ ในจังหวัดสมุทรปราการ จนกว่าจะได้พระสักองค์นึง โหหายากมากเลยนะคะ ต้องไปในแต่ละตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ไปแต่ละชุมชนมันเสี่ยงนะคะ เพราะช่วงนี้โควิดก็เยอะ แล้วเราก็เสี่ยง แต่ถามว่าเรากลัวไหมอะก็กลัว แต่กลัวว่าจะไม่ได้พระมาบวชในพระพุทธศาสนา ก็ต้องทำหน้าที่นี้ค่ะ โดยที่ไม่มีใครบังคับเรา เราทำด้วยใจของเราเองเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ชวนเพื่อนๆที่มีใจเหมือนกัน อยากได้บุญชวนบวชเหมือนกัน ก็มาทำงานร่วมกันค่ะ จริงๆอยากให้มีโครงการบวชไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าในจังหวัดสมุทรปราการนี่ก็มีแผนวาง วางแผนกันไว้นะคะ ก็ว่าจะมีการบวชไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่จบรุ่นพระนี่ก็จะบวชสามเณรต่อค่ะ ก็เตรียม อ่า ผู้นำบุญทั้งหมดในสมุทรปราการก็เตรียมลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรต่อแล้วค่ะ ก็คือบุญไม่ให้ขาดช่วงเลยค่ะ ก็ช่วยกันทำงานค่ะ คนไหนไม่ไหวก็พักแล้วก็ทำต่อ พักแล้วก็ทำต่อค่ะ ก็ไม่มีใครหยุด